ท่านต่อไปนะครับ ท่านอธิคมขุนแก้วนะครับ ขอได้เชิญด้วยความเคารพครับ
การปลดล็อกพืชกระท่อมของรัฐบาลทำให้พืชกระท่อมไม่เป็นยาเสพติดให้โทษอีกต่อไป ประชาชนสามารถปลูกและใช้พืชกระท่อมเป็นส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ อาทิ การส่งเสริมสมาชิกให้ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประสบการณ์ ผลการวิจัยพบว่ากระท่อมมีประโยชน์ ไม่ต่างจากกัญชา เพราะมีสารไนตราเจนีนที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง และก็พอปลูกแปลงนี้เสร็จก็อีก สิบสี่ ไร่นะครับ รวมเป็น ยี่สิบแปด ไร่ เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิต จากพืชสมุนไพรและพืชท้องถิ่นนะครับ
คุณพระสิทธิ์บุญยอดนะครับ ที่ ได้ปรับตัวเร็วขึ้นจริงๆแล้วก็มันมีหลาย ที่หลายแห่งที่เขาหรือว่าแอฟริกา เอ่อเป็นพืชที่เกิดขึ้นใน เขตร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อจิตประสาทเขาก็เลยเอาไปเข้า เป็นบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้านะครับประเภทไม่ร้ายแรง นะครับ ก็ เข้าใจว่า อนุมานเอาเองว่า ถ้าภาษาปากใต้นะ เดินไปเดินมานอนไม่หลับก็เกิดอาการกระวนกระวายคนนอนไม่หลับดีมันก็ก็คือสุขภาพ มันจะเริ่มไม่ดี ก็แต่ก็มันไม่ใช่เป็นพืชเสพติดนะกินนานๆเดี๋ยว ควันเขียวอะไรยิ้มกับชาวบ้านเดี๋ยวเขาไม่ยิ้มต่อนะครับก็เลยไม่กิน แต่กินได้เป็นเป็นบางโอกาสนะครับไม่ใช่กินติด โดยแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับไปเที่ยวนั่งเสวนากันอย่างนั้นเพราะแม่นั่งแล้วเดี๋ยวโควิดจะติดเรา นะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่
นะครับ นักข่าวก็ประชาสัมพันธ์แปลงกระท่อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งมีเนื้อที่ปลูก ยี่สิบกว่าไร่ด้วยกันนะครับแล้วต้น พันธุ์กระท่อมก็หล่อๆเลยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนจะให้ถอดแมสเมื่อไหร่ก็ส่งสัญญาณเลยนะครับ
ยามเช้าอากาศสดใสนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติเข้ามากันมากหน้าหลายตาด้วยความชื่นมื่นทางคณะเจ้าภาพเองก็ปลื้มปิตินะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้
นี่ไม่รู้นงอือ
เอาเป็นว่าท่านใดที่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนายกสมาคมพัฒนาชนบทครับ อ่า
เดี๋ยวแป๊บเดียว
กำนันเดี๋ยว ท่านต้องปลูกเป็นสักขีพยานเป็นต้นนะครับเป็นแปลงผสมฤกษ์จริงๆนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับนาย
เลย
คืนนี้ไปรู้กันไหม
นะครับต้นแรกตอนนี้ได้ลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านประธานในพิธีนะครับตอนนี้ได้ลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสามเดือนต่อไปข้างหน้านะครับเราสามารถจะ เก็บไปได้นะครับ
ตอนนี้เป็นว่าเบือนครับ
เอาตอนนี้ครับ เอาตอนนี้มีคนประมูลแล้วก็ใบละแสนครับต้นที่ท่านรองผู้ว่าได้เป็นปลูกเป็นต้นแรกนะครับ
เออตอนนี้มองจากอำเภอแล้ว
อ่า
สุดยอดสุดยอดกดไลค์ท่านรองด้วย
ท่านแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับที่มีความประสงค์ที่จะร่วมในโอกาสนี้ท่านประธานในพิธีได้ขออนุญาตเดินทางกลับนะครับขอเสียงปรบมือดังๆส่งเสียงอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ ท่านอาจารย์ทัชชัย
รวดได้ไหมรวด
อ่าท่านปลูกต้นไหนไว้ท่านมาเก็บได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตนะครับเรามาเก็บได้ตลอดเวลานะครับ
อาจารย์เมื่อกี้ที่ว่าใบละแสนตกลงมันมีกี่ใบอะต้นนั้น
ส
ราคาต้องบอกด้วย เมื่อกี้ที่บอก
เดือนแรกเดือนแรกได้ประมาณห้าสิบ ท่านปุญญนุช เอาเอาปีมาที เชิญเลยเชิญ ครับ สามเดือนครับสามเดือนได้เก็บผลผลิตครับ น้ำเยอะนะครับ อ่า จริงๆแล้วช่วงอากาศร้อนอย่างนี้ต้องปลางแสงให้เขานิดหน่อยนะครับต้องปลางแสงให้เขาด้วย อ่าใช้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถึงสี่ใบเราถึงจะส่งให้กับลูกค้า นะครับ นะครับตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ที่ยากก็คือตัวนี้ครับประเทศไทยที่ทำเรื่องนี้ นะครับแล้วก็กำลังได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรในทั่วประเทศ นะครับคือตอล่างการแดงก็เป็นหางกั้ง ลดข้อ กรหาที่บอกว่า ใช้ตอกับทุ่มนาหรือท่อมขี้หมูแล้วมันกลาย เราก็เลยแก้ปัญหาครับเราจบจบเกษตรมา เราต่อก้านแดงมาเสียบแทนใช่ อันที่สองก็คือ การเสริมราก วันนี้กระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่ทุกคนใจร้อนอยากจะปลูกสักแปดเดือนหนึ่งแล้วก็เก็บใบขายได้เลย แต่จริงๆเนี่ยถ้าเพาะเมล็ดใช้ประมาณสองปี นะครับถ้าเสียบยอดตอเดียวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณแปดเดือนแต่พอผมคิดตัวนี้ขึ้นมาก็คือสองราก คือสองต้น มาอยู่ในต้นเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้ยอดหางตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะลดเวลาจากแปดเดือนเหลือประมาณห้าเดือน นะครับและเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ผมทำเรื่องนี้นะครับ ขั้นตอน แล้วก็ใบเบิร์นเนี่ยตัดเหลือครึ่งหนึ่งครับ ตัดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เอา เอาใบเลี้ยงออกให้หมด นะครับแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อน นะครับเสียบตอเดียวเนี่ยรากเดียวจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ กระตื้อนะครับหลายคนเอาเอาไปเสียบแล้วไม่ติด ไม่ติดเพราะอะไรครับเพราะกระตื้อใหม่เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันที่มันใส่มาในมีดเพื่อป้องกันมีดไม่ให้ขึ้นสนิม วันวิธีการก็คือต้องล้างใบมีดก่อน ล้างมีดก็คือไม่ใช่ไปล้างน้ำหรือไปเช็ดนะครับล้างมีดก็คือการ การเฉือนกิ่งไม้ทิ้ง นี่คือการล้างมีด นะครับการล้างมีด ยึดใบล่างออกให้หมดเลย นะครับยึดใบล่างออกให้หมด นะครับข้อใบนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเราดูครับมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของมันอยู่ เราต้องผ่าตามยาวถ้าผ่าขวางแบบนี้พื้นที่การสัมผัสของ ของตัวยอดมันจะน้อยนะครับมันจะช้า ความลึกประมาณสองนิ้วนะครับ จะได้แผลแบบนี้นะครับ แล้วก็การเฉือนตานะครับห้ามเหลาถ้าเหลาเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนนะครับแล้วก็ตัว ตัวเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะช้ำนะครับอาจจะไม่ไม่ติด ดัดหลังนิดนึงครับ ก็จะได้แผลแบบนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับ เสร็จก็เสียบเข้าไปไอ้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ใช้เทปปันตาอย่างดีนะครับ เทปปันตาอย่างดี พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ หมุนต้นไปเลย แล้วก็พันลงล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จปั๊บก็ เป็นการควบแน่น นะครับใช้ถุง ตัวนี้ต้นเล็กใช้ถุง จะอยู่ในนี้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับบวกสองวัน ยี่สิบเอ็ดวันก็คือว่า อยู่ในนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันเสร็จเนี่ย
เพื่อเพื่ออะไรอะครับ
เป็นการควบแน่นครับ ควบแน่นก็คือเพื่อให้ตัวเนื้อเยื่อต้นล่างกับยอดบนเนี่ยสัมผัสกันเร็วขึ้น
ไม่ไม่
นะครับ สองก็คือลดการคายน้ำของตัวยอด ถ้าเราเสียบเปลือยจะไม่ติด อันนี้เรียกว่าการควบแน่น การแดงหางกั้ง ทุกต้นที่เราส่งให้ลูกค้าก็คือจะมีธงตัวนี้ปักไว้ จะไปถึงสี่ใบเราถึงจะส่งให้กับลูกค้า นะครับ นะครับตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ที่ยากก็คือตัวนี้ครับ นี่ ของการเก็บใบจากแปดเดือนเนี่ยอาจจะเหลือประมาณห้าเดือน เพราะรากมันมากขึ้น ช่วยกันหากินเร็วขึ้นนะครับ วิธีการก็คือเราต้องจับเขาเป็น เป็นกระท่อมอินจันก่อน ก็คือแฝง แล้วก็ ผูกเอาไว้ ขอย้ำนะครับผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่ทำเรื่องนี้ มัดให้แน่นเลยครับ มัดให้แน่นเลยครับ
ได้ได้ ได้ครับ ได้ครับได้ได้ครับมาเข้ามาเลยนะครับผมเข้ามากินข้าวกันมากินข้าวครับผม ครับครับครับ
เราต้องแต่ง ตัดเลย แล้วก็ ตรงนี้ถ้ากล้องเข้ามาซูมได้ก็จะดีมากเพราะว่า เป็นการเฉือนสองครั้ง นะครับ แบบนู้นเราผ่าซีก จบเลยครับหนึ่งชิ้นแล้วก็หมุนด้าน มาที่ด้านเราที่เราถนัด สวมเข้าไป ใครอยากได้กระท่อมที่ขายเร็ว ห้าเดือนนะครับ ลองไปทำเสริมสองรากดู ที่บ้านตอนนี้ผมทำถึงสามรากนะครับ สามรากแต่ว่าทำตามใบสั่ง สามรากก็สามพัน สองรากก็สองพัน รากเดียวก็หนึ่งพันบอนไซก็ได้อยู่ในกระถาง นะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่นะก็ ต้นทุนมันจะสูงหน่อย ยกเว้นว่าถ้าเราทำเองได้ก็จะดี
นี่เลยนะครับ นะใหญ่ที่สุดในภาคใต้ นะเพราะไปเที่ยวมา เกือบทุกแปลงแล้วนะครับ
กี่ต้นได้นะคะเนื้อที่เท่าไหร่
ก็ประมาณประมาณสิบกว่าล้านนะครับสิบกว่าล้านต้น นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปลูกในทีมงาน สมาคมซะด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานพรรคพวกซะด้วย นะครับก็ของผมเองก็ ยี่สิบแปดไร่ นะครับ
อืม
อันนี้เป็นการนำร่องของภาคใต้หรือว่าของจังหวัดตรังนะคะท่าน
ก็นำร่องเลยเพราะว่าปลดล็อกก็ลงมือเลยครับนะ ปลดเลย
มีแนวคิดยังไงในกับ กับโครงการนี้ครับ
ก็ ชอบ นะครับชอบเรื่องพืชเรื่องอะไรเกษียณมาก็ก็เลยนะมีแนวคิดว่า เอ๊ะปู่ย่าตายายเราก็กินแล้ว มีแต่ประโยชน์นะครับไม่มีโทษจริงๆนะรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นย่านะครับก็กินนะครับกินแต่ก็ไม่อันตราย นะครับที่สำคัญก็คือ ทดลองดูนะครับ รักษายาเสพติดได้ นะครับนี่เรื่องจริง นะครับทดลองเองทดลองวิจัยเองนะครับ ก็ทดแก้ได้จริงๆเบาหวานความดันก็ได้ นะครับทดลองกับตัวเองเบาหวานความดันนี่นะก็ตอนนี้ปกติหมดครับ
กินส่วนไหนมันคะใบอะคะ
ใบครับใบต้ม
อ๋อ
นะครับต้ม
ค่ะและตลาดตอนนี้อยู่ไหนนะคะ
ตลาดก็ก็มีอยู่ทั่วประเทศเลย นะครับเมื่อกี้ก็ขวากไปปัตตานีสองร้อย นะครับก็บอกเขาจะใช้เลยก็ปลูกเลยก็ขวากไปนะครับ
คนที่ซื้อส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่เอาไปปลูกอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผมเกษตรกรครับ
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ที่ทางท่านรองตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าถ้าเราปลูกกันเยอะๆเนี่ยมันกลัวว่ามันตลาดมันจะตันหรือว่าไม่มีตลาดอันนี้เรากังวลไหมคะ
อ๋อไม่กังวลครับเพราะว่ามีแผนสองแผนสามไม่เรียบร้อยนะครับถ้าล้นตลาดจริงๆเรารับซื้อของ พรรคพวกเราเนี่ยแหละนะครับ เราเปิดโรงงานเองนะครับเปิดโรงงานเองนะครับสามสี่ห้าคนนี้แหละนะครับ ก็ก็คิดไว้แล้วแผนสองนะครับแผนสอง
โรงงานที่จะว่านี่คือโรงงานทำอะไรยังไงนะคะ
ก็ทำแคปซูลทำ พวกน้ำ น้ำชูกำลัง นะครับ ก็คิดคิดไว้อย่างนั้นครับ
และในด้านสรรพคุณล่ะค่ะพูดถึง
สรรพคุณก็ รักษาโรคความดันเบาหวานได้ได้ดีมากๆนะครับได้ดีมากๆคิดว่า เขาบอกทั่วโลกนี่ คนที่เป็นเบาหวานอยู่นี่ เยอะนะครับ พันกว่าล้านคนนะเพราะฉะนั้นวิธีที่รักษาโดยไม่ใช้สารเคมี ก็กระท่อมนี่แหละครับนะกระท่อม
ระยะเวลาการปลูก
ระยะเวลาการปลูกของผมนี่ใช้เวลาสี่เดือนผมเก็บ
ระยะการปลูก
นะครับเพราะว่าอันนี้ผมตกลงแล้วออเดอร์ไว้ว่า เดือนปลายเดือนมิถุนายนนี่ผมจะต้องเก็บ นะครับเก็บส่งเลย นะครับนี่ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้ว นะครับ
ขายยังไงครับ
ก็ขาย กิโลละสามร้อย นะครับเดือนมิถุนายนนี้สามร้อยที่จริงแล้วมันเหลือนะครับก็บอกเขาให้เหลือแต่ผมเอายวนยวนสามร้อยพอนะครับกิโลละสามร้อย
ทำเอ็ม โอ ยู ไว้กับใครอะคะ
ก็ก็บริษัทที่ในในเครือของบริษัทเองเนี่ยนะ
อ๋อ
ในเครือของบริษัทเทพประธานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนี่แหละผมมีบริษัทอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับ
แล้วผู้ที่สนใจจะมาซื้อต้นพันธุ์ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อติดต่อเบอร์ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า เก้า สอง เก้า หกครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า เก้า สอง เก้า หกครับอาจารย์ประสิทธิ์
ตอนนี้มีโปรโมชั่นยังไงคะอาจารย์
ก็ ลดครึ่งราคาตอนนี้นะครับครึ่งราคา เนื่องจากเขาขอเวลาขอขยายที่จริงวันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ทีมงานเขาบอกเขายังอยู่ต่างจังหวัดเขายังมาไม่ได้นะครับเขาไม่ทันก็เลยขอ อีกหนึ่งเดือนนะครับไปสิ้นเดือน มีนาคมนี้นะครับลดครึ่งราคาแล้วก็ร้อยต้น แถมสิบต้นนะครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ราคาก็มีตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดสิบบาทก็เหลือสามสิบห้า
ค่ะ
นะครับร้อยยี่สิบก็เหลือหกสิบ นะครับ สองร้อยก็เหลือหนึ่งร้อยนะครับสามร้อยก็เหลือร้อยห้าสิบกินได้เลยนะ <laughs> ชนิดสามร้อยเหลือร้อยห้าสิบกินได้เลยกินไปได้เลยครับ
ค่ะไอ้ประเภท
ชนิดไหนครับพันธุ์พันธุ์พันธุ์กระท่อมที่ปลูก
ก็ก็มีสามสายพันธุ์นะครับก็มี ก้านแดงหางกั้ง เขียวใบโพ นะครับเมื่อกี้ที่มอบท่านรองผู้ว่านั้นคือเขียวใบโพ นะครับแล้วก็ เขียวใบโพก้านแดงก้านแดงหางกั้งนะครับสามสายพันธุ์
ไอ้ที่เสียบยอดล่ะคะไอ้ไอ้เสียบยอดลดราคาได้ไหม
เสียบยอดนี่ลดแต่ไม่มากครับไม่มากเน้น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 ในนี้นะครับเน้นในนี้เน้นเพาะเมล็ด
ไม่ได้เลย อันนั้นติดต่อไป ค่ะ